อ่ะถัดมาที่หนุ่มคนนี้ค่ะนิกกี้ณฉัตรนะคะคุณผู้ชมที่ช่วงนี้ก็ถูกเพ่งเล็งเลยนะคะ ว่าแอบขายขนมจีบให้กับทารีน่าโบเทสมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันยี่สิบสาม ที่เธอได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการทัวร์มาลงหรือเปล่าคะเนี่ย เล่นจนได้เรื่องนะคะ เมื่อนิกกี้ณฉัตรถูกแซวค่ะว่าจีบทารีน่าโบเทสมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่า หลังจากที่เธอได้มาเป็นแขกรับเชิญรายการทัวร์มาลงนะคะ แล้วก็หยอดคำหวานแซวกันไปแซวกันมาค่ะ งานนี้นิกกี้รีบบอกเลยนะว่าให้เขาเนี่ยไปเดินตามความฝัน แล้วก็เจอสิ่งดีๆจะดีกว่านะคะพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้จีบค่ะ เป็นแค่มุกในรายการเท่านั้น ตอนนี้ก็ขอพักใจใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
จีบเขาพี่คุยกันไม่รู้เรื่อง
เป็นคอนเทนต์ <laughs> คือเขาคุยอังกฤษ
เขาพูด ภาษาอังกฤษไง
อ่าแล้วเราพูดภาษาอะไร
ภาษาไทยคุยกันไม่รู้เรื่องพี่
เออ ไม่ได้หรอข้ามภาษาเราภาษาอังกฤษเราไม่ได้
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขางงแล้วเขาจะไปประกวดอะไรให้เขาทำดีๆของเขาดีกว่าผมแค่เจอน้องเขาในรายการทัวร์มาลงเฉยๆพี่
อ่าลูกแต่ลูกครึ่งใช่สเปคไหมได้ไหม
ใช่ครับพี่ ถ้าถ้าสวยก็ชอบแหละพี่ใช่ไหมล่ะอืม
เออ แต่ต้องคุยรู้เรื่องก่อน
แต่คุยรู้เรื่องผมพูดภาษาอังกฤษพูดไม่เป็นไงถ้าพูดอังกฤษงง
เอาเหรอ
ใช่พี่เพราะว่า
อ๋อ
ก็คือก็ยังไม่ใช่เชฟลูกครึ่ง
คือเราก็ชอบแต่จะสวยแต่เขาคงไม่ชอบเราอะมันไม่อยากมีอะอยู่ตัวคนเดียวมันก็โอโอเคอะพี่เออมันไม่ต้องแบบว่า
อ่า
ให้ใครมาแบบกังวลอะไรกับเราไง
สนุกกว่าไหม
มันก็มันคนละแบบพี่ความสุขมันคนละแบบอ่าเป็นไงตอบเซฟไหมมันเพิ่งโสดมาหกเดือนเองพี่
โอ้ยแต่หกเดือนก็ถือว่านานแล้วนะ
หกหกเดือนแค่เจ็ดเดือนแล้วนะ
เออก็ถือว่านานแล้วนะ
ใช่พี่ เรามันไม่อยากมีแฟนนะถ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ได้
เออดีมันดี
มันมีความสุข